แต่ยี่ห้ออะไรก็พี่น้องก็น่าจะรู้เนาะว่ายี่ห้ออะไร <laughs> เดี๋ยวหาว่าโฆษณาอีก ดูกล่องก็รู้แล้วเนาะ และกินนมแล้วก็เมื่อเช้ากินกาแฟดำ มะนาว นะ ทานกาแฟดำมะนาวเช้า
อืม
อาหารเช้าไม่เนาะ ทานแบบนี้ก็โอเคแล้ว ในตอนเที่ยงลูกสาวบอก อยากกินส้มตำ นะปลาทอด แล้วก็ไก่ทอด เดี๋ยวสั่งส้มตำมาเอาตำอะไรลูก ตำซั่วหรือตำฮะ
ชั่ว ทำชั่ว
ตำซั่วใช่ไหม
อืมใช่
ปักซอยก็มีไหม
ไม่รู้
ร้านยายบัวแกไม่ได้ทำเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อซอยห้องเย็นนะ ตรงข้ามกับซอยแม่ทำงานนะ
อืม
เอาไว้ด้วยไหม
ไม่
กินคู่เดียวก็จุกแล้วพี่น้อง แถมนมเข้าไป เอานมไปแกะกินยัง
ยังไม่กินเดี๋ยวค่อย
นะ กินง่ายๆ เช้านี้กินง่ายอยู่ง่าย ครับ เมื่อเช้าก็ไปส่งคุณแม่มา คุณแม่ทำงาน บอกว่างานเร่ง ก็เลยไปทำให้เขาวันนี้ ส่วนลูกชายก็ไปเรียนวันอาทิตย์ ลูกชายทำงานวันธรรมดา วันอาทิตย์ก็ไปเรียน ครับ ลูกสาวหยุดวันนี้สาวเรียนปกติ วันจันทร์เรียนไหมลูกเปิดเรียนไหม
วันจันทร์ก็เรียนปกติ
เรียนปกติเนาะอ๋อนึกว่ามีวันหยุด เป็นนักเรียนกับราชการนี่ก็คู่กันอยู่แล้วเนาะ ราชการหยุดนักเรียนก็หยุดตาม พี่น้องลองกินดูอาหารเช้าง่ายๆนี่แหละแบบนี้นะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ถ้ามีมะเขือเทศผัก กาดกรอบมั้งครับ ผักกาดแก้วนั่นแหละเอามาใส่นิดๆเพราะมันมีรสชาติเนาะ มะเขือเทศผ่าบางๆมะเขือเทศลืมไปโอ้ มะเขือเทศมีอยู่ในตู้เย็นน่ะ ลืมเอามาผ่านใส่โอ้ มีมะเขือเทศอยู่ ลืมไม่เป็นไรอิ่มแล้ว ขนมปังคู่หนึ่ง นมกล่องหนึ่งนมถั่วเหลือง นี่ไม่หมดเลยเหลือครึ่งกล่องเลย นะอันนี้ก็จุกแล้วครับ อร่อย วันนี้อยู่กับลูกสาวเนี่ย กินแบบนี้สบายสบาย ลูกเขาก็กินสบายอยู่แล้ว ขนมปังคู่หนึ่ง ไก่น่องหนึ่ง เนี่ยเขาเรียบร้อยแล้วไปนอนเล่น อะไรโทรศัพท์กับเพื่อนๆแล้ว
เล่นคนเดียว
เอาเพื่อนคนเดียวเอง โอเคครับเพื่อน นี้ก็จบแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากๆติดตามและรับชม ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย